เดี๋ยวตามมาโฆษณาอยู่มั้ง
ฮัลโหล ฮัลโหล กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาสอน ที่โหลดอัดหน้าจอกัน โอ้ย ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยนะครับ เราก็จะเข้าก่อนแรกเราก็จะเข้าไปที่ Safari
เป็นมาเอง
พิมพ์ไปว่า AIR เชิญ กดเข้าไปอันแรกครับ iPhone 5 iPhone 6 ก็ได้ iPhone 4 ก็ดี กดเข้าไปที่รูปแอปนะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปครับ เนี่ยมันก็จะมีให้โหลด แต่ผมโหลดมาแล้ว แล้วทีนี้ มันก็จะมาเด้งขึ้นตรงนี้ครับ แล้วเราก็เข้า ถ้าเล่นไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมาเข้าตรงนี้ ตรงเนี้ย ตรงนี้เลย เข้าไปเลย ครับ เข้าไป ตอนนี้เราก็เลื่อนลง เข้าทั่วไป
บ่แม่นบ่
เข้าทั่วไป แล้วก็เข้าไปที่การจัดโปรไฟล์ แล้วเราก็กดอันที่เราโหลดมา มันก็จะให้มีเชื่อถือครับ เราก็เชื่อถือไปแล้ว แล้วทีนี้วิธีเอาลงง่ายๆครับ วิธี
ตอนนี้ผมกำลัง
ตอนนี้ผมเอาลงไม่ได้ว่ะ เฮ้ย อ๋อ เรากำลังแคสเกมอยู่นี่หว่า ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้แค่
แคสกำลังแคสแอปที่ กำลังอัดหน้าจอนะครับ
อะไรล่ะผมไม่รู้ไม่ใช่ เดี๋ยวก็
ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย